รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงนะเป็นเซ็ตผ้าไหมอิตาลีค่ะเนื้อผ้าจะเบานะรื่นเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนรายละเอียดตัวเสื้องานเป็นคอกลมนะคะพี่แล้วก็แขนใส่สบายแขนในตัวนะตัวนี้นะคะพี่ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ทั้งหน้าและหลังเลยค่ะพี่งานสวยมากๆนะตัวเสื้อค่ะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้า สี่สิบหกความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วนะตัวเสื้อนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ใส่ได้ทุกไซส์เลยค่ะเป็น free size นะลูกค้า feel ใส่สบายใส่สบายๆแล้วค่ะผ้าสวยมากๆค่ะเดี๋ยวมาดูตัวกางเกงนะลูกค้าตัวนี้นะคะกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่เอ้ยเอวก่อนยืดนะพี่ขอโทษนะคะเอวก่อนยืดยี่สิบแปดกางเกงนะยืดสุดสามสิบแปดนะคะพี่แล้วก็ความยาวกางเกงสิบเก้านิ้วค่ะพี่ตัวเนี้ยใส่สวยๆเลยทั้งเซ็ตนะพี่ให้ทั้งเซ็ตนะทั้งเสื้อทั้งเกงนะ ลายสวยๆแบบนี้หนึ่งหกศูนย์พอลูกค้าหนึ่งหกศูนย์เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงหรือที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะพี่ขึ้นไว้ตรงหัวนะเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้าพี่รับลายนี้นะตัวนี้เรียกสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูให้แค่หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นค่ะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะให้พี่แค่หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้พี่จะได้ทั้งเซ็ตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงใส่ได้จริงแยกชิ้นใส่ได้เลยค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ และเซตนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ให้แค่ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงนะเป็นเซ็ตผ้าไหมอิตาลีค่ะเนื้อผ้าจะเบานะรื่นเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนรายละเอียดตัวเสื้องานเป็นคอกลมนะคะพี่แล้วก็แขนใส่สบายแขนในตัวนะตัวนี้นะคะพี่ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ทั้งหน้าและหลังเลยค่ะพี่งานสวยมากๆนะตัวเสื้อค่ะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้า สี่สิบหกความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วนะตัวเสื้อนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ใส่ได้ทุกไซส์เลยค่ะเป็น free size นะลูกค้า feel ใส่สบายใส่สบายๆแล้วค่ะผ้าสวยมากๆค่ะเดี๋ยวมาดูตัวกางเกงนะลูกค้าตัวนี้นะคะกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่เอ้ยเอวก่อนยืดนะพี่ขอโทษนะคะเอวก่อนยืดยี่สิบแปดกางเกงนะยืดสุดสามสิบแปดนะคะพี่แล้วก็ความยาวกางเกงสิบเก้านิ้วค่ะพี่ตัวเนี้ยใส่สวยๆเลยทั้งเซ็ตนะพี่ให้ทั้งเซ็ตนะทั้งเสื้อทั้งเกงนะ ลายสวยๆแบบนี้หนึ่งหกศูนย์พอลูกค้าหนึ่งหกศูนย์เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงหรือที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะพี่ขึ้นไว้ตรงหัวนะเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้าพี่รับลายนี้นะตัวนี้เรียกสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูให้แค่หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นค่ะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะให้พี่แค่หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้พี่จะได้ทางเซ็ตเลยทางเสื้อทางเกงใส่ได้จริงแยกชิ้นใส่ได้เลยค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ทางเสื้อทางกางเกงนะ และเซตนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ให้แค่